มาเกมพี่
ไม่นะ ตังค์ยิ่งไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวให้แล้ว
ไม่เอาดีบีบีอย่าพูดอย่างนั้น ทำไงอ่ะ
เห็น เอ็น พี ซี ไหมเห็น เอ็น พี ซี ไหมพี่
อะไรนะ
เห็น เอ็น พี ซี ไหม
เห็นเห็นเห็น
อ่าพี่ลงไปเลยแล้วกดขายฉลาม
นี่กูเกมใส่ ใส่หน้ากากแบบ เอ้าพี่พี่กดขายฉลามทำไมไม่ขึ้นว่ากำลังขายยาวะ
ใช่ใช่ใช่ เหี้ยน้ำมันก็จะบด
แย่ละ ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไหว
อุ้ยเอ้าเงินตั้งพันกว่าบาทเลยเหรอ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เชียร์ไง เฮ้ยไม่นะ ขอร้องละบีบี
รถจะพัง
อย่ารอดแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งแล้ว วิ่งใครวิ่ง
อะไรนะ ตายเอ้ย น้องไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยเกมครั้งแรกของกู
ไปพี่ไป
กู กูหนีไม่รอดกูหนีไม่รอด
เกตพี่ออกรถไม่ได้หรอ
กูยอมแล้ว ยอมแล้วครับ
เกตจับได้ปะ
มอบอย่างไวเหี้ย โอ้โหไม่ต้องยิงผมก็ได้ผมมอบแล้วครับ
ค่ะรอแป๊บนะ เกตถึงไหนแล้วจับได้ปะ
<laughs> ไม่ เกมของฉัน โอ้โหการขายฉลามครั้งแรกของโอมี่ก็โดนซะแล้ว โอ้ไม่
เกตจับได้ปะคนที่วิ่งหนีอะ
ไม่การเกมครั้งแรกของฉัน <laughs> โอ้โห ซีเรียสเลย
เกตวิ่งถึงไหนละคะเกต
ของแท้เลยอ่ะ
ทำไมน้องเงียบอะ
โอ้ my god การเกมครั้งแรกของโอมี่ฮะ เรียบร้อยก็ได้ไปนอนในตู้มา
เพื่อนวิ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ยหืม โอ้ย
อย่ายิงผมนะฮะ
จริงค่ะ อ่ามีคนกดเรียกเคสเหรอคะหมอ
อ้าวใครสลบอ่ะ
อ่าอาจจะแถวนี้หมอเปิดประตูรถให้หน่อยได้ปะคะพอดีว่าลงรถไม่ได้
โอเค
คันนี้คันนี้
ล็อกครับเปล่า
ไม่นะไม่ได้ล็อกนะคะ
อยู่ครับไม่อยู่กระบี่อ่ะ
อ๋อเจ้าของรถน่าจะล็อกไว้หรือเปล่า อืม
ไม่ไม่งั้นก็ตมครับเอ้ยไม่ตมไม่ได้มันอยู่ในรถไม่น่าโดด
อ่าแสดงว่าคนนั้นน่าจะตายนะ
เจ้าของรถอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนครับข้างล่างเหรอเดี๋ยวผมดูให้
น่าจะใช่ค่ะเห็นวิ่งได้ลงไป มีใครอยู่แถวท่าเรือไหมคะมารับหน่อย เจ๊มันล็อกรถไว้อะลงไม่ได้จะจับคนร้ายอะ
อย่านะ อย่านะคุณตำรวจ ต่อรถให้ผมมาละ ผมไม่หนีนะ
เอ่ออยู่ตรงไหนอีกคนนึงยังไม่ได้จับเลยนะเกตล็อกรถไว้อะ เออเขาตายใช่ปะมันเรียกหมอ วิ่งขึ้นมาได้ปะ ไม่มีไม่มีพี่อยู่นี่ ล็อกแล้วล็อกรถไว้นะลงไปจับเขาไม่ได้เนี่ย <laughs> จับเลยจับเลย
ไอ้คนนี้อ่ะ
ใช่จับเลยใช่ใช่คนนี้ไม่หนี
เขาบ้าบอก
อีกคนอะ
คนนึงเหรอ
เฮ้อ
ลงได้ไหมพี่ลงได้ปะ
ยังเลยอะอันนี้คือปลดล็อกแล้วใช่ปะ
ปลดแล้วอันนี้ปลดแล้ว
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไปสอนอก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ขับ
คุณตำรวจฮะรถให้หน่อยนะฮะ เย้ย
คนนี้ไม่หนีนะ
ใช่เหรอเขาไม่หนี
ใช่
เหรอคือผมโดนลงไป
อ๋อนึกว่าคนนั้นตาย
คือผมตาย
<laughs> พี่จะลงไปช่วยก็ช่วยไม่ได้นะล็อกรถไว้หรือว่าพี่อาจจะ
เย้ยเกมแล้ว
ทุกคน จะออกรถได้ปะเนี่ย
เออดึงออกได้
ออกได้ปะ
ออกได้พี่
<laughs> พี่ออกไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองชนให้กระเด็นออกก็ได้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกให้
โอเค สวย
เมื่อวานโดนห้าสิบ
นี่แหละ
ไม่การเกมของโอมี่ครั้งแรกฮะ
พี่ไม่ต้องพี่คิวให้พี่คิวทำก็ได้ให้พี่คิวทำก็ได้
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำละ อ่าไม่มีปูนนะแต่ว่า
นี่ เอ้า ไม่อยู่ในพื้นที่เหรอ
ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไปดิพี่คิว
เงินแดง พัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่คิวทำเคสนี้หน่อยเงินแดง
โอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยอยากอยู่เข้าตู้ปลาแล้ว
เหรอครับเงินแดงไม่หลบหนีใช่ไหมครับ เขายึดของกลางครับ
ไม่ฮะเมื่อกี้ผมมอบตัวครับ
ครับ
หลบไหมลูก
ผมผมผมยอมจำนนครับ
โอเค
ลดให้ผมหน่อยนะครับ
นะครับ
ลุงไม่มีพาวไหมมีที่พาวไหม
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับผม
เงินแดง เงินแดงหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ
ครับ
ผมว่าคุณต้องสอนผมแล้วแหละว่าเงินแดงมันทำยังไง
อะไร
คุณ
เป็น
นะฮะ
คุณเคยโดนเสียค่าปรับยังไงบ้าง
ฉลาม
เงิน
คูณสองเงินแดงคูณสอง
เงินแดงอ่ะคูณสองใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่สองพันพอแค่นั้นนะ
ใช่ใช่ให้ลดให้เหลือสองพันหมด
ขอบคุณครับ เข้าตู้ปลากี่นาทีครับเนี่ย
สิบนาทีครับ
สิบนาทีโอเคครับ
ให้สิบพอนะพี่
ไปแล้วไอ้เหี้ย เรียบร้อยฮะการเกมครั้งแรกของโอมี่ เอออ่าดูกดชัตเตอร์อะไรเอ้ย อ่าได้ไปนอนตู้ปลาแล้วสิ
ฮึ ฮึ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  ฮัลโหล
สวัสดีครับบอส
<laughs> โอ้แก๊งเรามันอะไรวะเนี่ย
เฮ้
เอล่ามันไปขับรถให้ตำรวจอะเฮ้ย เอล่ามาขับรถให้มาวินอ่ะ
บีบีพาผมเกมฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะบีบีเหรอแล้วบีบีไปไหนอ่ะ
บีบีบีวิ่งรอดครับ
เอ้าแต่ แต่มึงเกมสนา
ผมผมไม่วิ่งฮะผมผมผมมอบตัว
อ๋อมอบตัวไอบีบีวิ่งหนี
ใช่
แล้วรอด
ใช่
เออดีเว้ย
น่าจะรอดนะ แต่ตำรวจจับไม่ได้
โอเคครับ
เรียบร้อยฮะการเข้าตู้ปลาครั้งแรกของโอมี่ <laughs> เอ้ย กินอะไรวะเนี่ยจะแตกแล้วเดี๋ยว เปิดกาชาละกัน ไม่เอาไอ้นะ
ว่า
เออหนีก็พอแล้ว
ได้ยินนะเมื่อกี้
ไม่มีตังค์
ใช่ ใช่
ทำไร ไม่โต
ตอบไม่ได้
ชิวฮะ ผมผมโดนสองพันเอง
สองพันอ่ะอ๋อมีเงินแดงด้วยใช่ไหม
อ่า เงินแดงหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบวกหลบหนีเอ้าทำไมโดนแค่สองพันวะ
ไม่ผมผมผมมอบตัวผมมอบตัว
หลบหนีมันก็ต้องเพิ่มอีกพันดิ
อ๋อไม่หยุด
อ๋อเขาก็เลยไม่นับหลบหนี
เขาก็เลยลดให้ขอขอตำรวจลดให้
โอเคโอเค
แล้วก็โดนสิบนาที ไอ้ตายเถอะ คนมันเครียด เปิดเพลงฟังบ้าง คนมันเครียด